ป้าติ่ง
ค่ะ
เล่าเลยสุดเด็ดทำยังไง
คือว่าเรามีมีแป้งเฉพาะตัวของเรานะคะของร้านเราเองแป้งของเราจะกรอบนุ่มไม่แข็งมากรสชาติก็เค็มหวานพอดีพอดีแล้วก็มีมันทอดเผือกทอด
อ่า อ่า
ค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนไอ้สูตรพวกนี้คิดเองหรือว่าได้มาจากไหน
แป้งกล้วยแขกของน้าสาวค่ะ
อ่าก็คือคือ
อ๋อซึ่งอร่อยมากนะเมื่อกี้ชิมแล้วค่ะคือกรอบนอกนุ่มในแบบคือทานแล้วฟินมากเลยอะค่ะอร่อยจริง
เออ ครับ โอ้ ต้นทุนเริ่มต้นสมมุติว่าเราแบบเรายังไม่รู้เรื่องเลยอยากจะมีทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ที่จะทำกล้วยแขก
สมัยก่อนที่ที่แม่ค้าสิบสองปีที่แล้วมันไม่เยอะนะคะกล้วยหวีละไม่กี่บาทแป้งก็ไม่แพงต้นทุนตอนแรกไม่แพงค่ะเป็นหลักหลักพันแม่ค้าก็ลงทุนได้แล้วค่ะ
ครับ
เรื่องของการสลัดน้ำมัน อันนี้คือป้าป้าติ่งคิดเองเหรอคะหรือว่ายังไงมีคนแนะนำ
คือในในครอบครัวเราเวลาทำอะไรเราก็อยากจะให้มันดีที่สุด
ค่ะ
เราทำทานยังไงเราก็จะทำขายอย่างนั้นคือเราไม่อยากกินของมันๆเราจะทำยังไงให้มันไม่มันเราก็กล้าที่จะแบบเอาเอาตัวนี้มาแพงที่สุดของแม่ค้าและที่ซื้อณตอนนั้นน่ะ
เท่าไหร่อะคะป้าติ่ง
ตอนนั้นสามหมื่นแปดตอนนี้เป็นสี่
อุ้ย
สามหมื่น
หมื่น
โอ้สิโอ
แปด
แพง้มากแล้วค่ะสมัยก่อนนั้นน่ะ
แล้วมันใช้ได้
ถือว่าเป็นนวัตกรรมแต่สามหมื่นแปดนี่มัน
สมัยก่อน
เหมือนจะแพงนะคะ
แพงค่ะ
กี่ปีแล้วคะที่ใช้เครื่องสลัดน้ำมัน
แพง
ประมาณแปดปีค่ะ
แปดปีเออ
อ๋อ
แสดงว่าก่อนหน้านี้เราก็เรา
ก็คุ้มนะ
ไม่ได้ใช้
ก็ทอดปกติไม่ได้ใช้
ปกติค่ะ
ตอนที่เราเริ่มแรกอะค่ะครั้งแรกที่ขายกล้วยแขก ได้วันเท่าไหร่คะ
ร้อยสองร้อยบาทค่ะ จะว่าท้อแต่ว่ามันก็ไม่ถอยเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะทำอะไรบางครั้งอันที่มันคิดว่าเป็นอาชีพสุดท้ายมันก็ทำให้เราเติบโตได้เพราะว่า
อืม
เราไม่จะถอยไปไหนแล้วอะไรเงี้ยร้อยสองร้อยบาทเราก็ทนทำไปก็ปรับไปปรับมา
ครับ ครับ
ค่ะ
หนักๆเขาก็จะมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นก็จะได้ลูกค้าบอกต่อกันส่วน
อ่า
ค่ะ
หนึ่งค่ะ
ป้าใช้เวลานานไหมกว่าที่แบบร้านของเราจะติดจากยอดรายได้วันละเป็นร้อยมาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนานมา
ก็ ก็ตั้งแต่เริ่มเริ่มใช้เครื่องสลัดน้ำมันค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็จะมีคนรู้จักมากขึ้น
ก็ขายดีขึ้นเรื่อย
อ๋อ
ขายดีขึ้น
เป็นถือเป็นจุดเด่นเลยเนาะ
จุดเปลี่ยนเลย
ค่ะใช่ค่ะ
เดือนละเป็นแสนเลย
ๆค่ะ
ตอนแรกยังไม่ถึงนะคะเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยพอได้เครื่องสลัดมาก็โปรโมทไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นก็ขายธรรมชาติของเราแอบแอบจนลูกค้าเขาเห็นว่าทอดเสร็จแล้วเอาไปใส่อะไรคอยนานแล้วแดดร้อนอะไรอย่างประมาณ
อ้อ
ค่ะ
นี้ก็บอกว่าเอาไปสลัดน้ำมันค่ะแป๊บเดียวคุณพี่ก็สลัดน้ำมันเอามาเทให้เขาเขาก็เลยเอ้าเหรออันนั้นคือเครื่องสลัดน้ำมันเหรอเขาก็เลยเอาไปเอาไปลงเฟซอะไรให้พวกนี้ละค่ะ
ลงโซเชียลกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แถวยาวไปถึงนู่นอ่ะ
อ้อ
จริงๆอ่ะ
ถ้าบางครั้งมีคนเอาไปลงให้เนี่ยไปออกรายการให้เนี่ยนะคะก็จะมีแถวยาวนะคะ